ผู้บังคับกองร้อยรักษาความ และกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยแบบนี้
ได้ทำการฝึกและซักซ้อมการปฏิบัติงานในสนามใน
เป็นลำดับต่อไป
ครับ
ขออนุญาตตรงครับ
กำลังพลสี่สิบนายครับ
หมวดรักษา
หมวดสนับสนุนมีจำนวนยอดยี่สิบนายครับ
เดินเลยครับ
รถพยาบาลครับ มาขึ้นขึ้น ไป ไป ในรถพยาบาลก็จะมีเตียงเข็นอยู่แล้วครับเราก็ใส่ขึ้นใส่เตียงเข็นไปเลยครับแล้วก็บรรทุกขึ้นใส่รถไปครับ เอา ยาวนะครับ นะ ไปใจมาก
เช็คเลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลาน้อง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตลงจากรถก่อนครับเดี๋ยวไปอีก มา มา ครับขับรถ เข้ามา หัวชน คุณแรงคุณแรง